ใช่
อย่าไปชนรถเขา อย่าไปชนรถเขาป่ะ
แต่ตอนเล่นเกมอ่ะใส่ได้ นับคะแนนตรงนี้เลยโอเค
ไม่พอให้คะแนนเสร็จใช่ไหม นักแสดงกลับขึ้นมาข้างบน แล้วก็นับเลยครับเป็นตรงนี้ว่าใครชนะ แล้ว ได้ ให้ขึ้นไปข้างบน
โอเคงั้นพอ โอเคแปลว่ายืนตรงนี้เสร็จปุ๊บนับคะแนน คุณนี้ได้นี้นี่นี่และผู้โชคดีได้แก่คุณเอค่ะยินดีด้วยค่ะได้ทั้งหมด10 ลูกเลยทีเดียวนะคะยินดีด้วยยังอยู่กับเราก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณทั้ง4ท่านด้วยนะคะแต่ยังอยู่กับเราก่อนนะคะด้านข้างเวทีนะคะเรียนเชิญคุณเอขึ้นบนเว